สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เนาะ ตอนนี้ก็พา น้องถุงเงินนะครับ พ่อพลายเอกสิทธิ์แล้วก็พลายป๋องนะครับ มา ออกงานนะครับ ก็ ตอนนี้โอ้อาหารการกินนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ พี่ตั้ม นะครับ ก็ค่ำแล้วนะฮะตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่ อันนี้นะครับ ตั้งแต่กลางวันเนาะแต่เผอิญนะฮะมีแต่เสียงดนตรี นะครับนี่พายป๋องอยู่ในป่า นี่ฮะ นะครับ พี่ป๋องของเรามายืนโยกในป่า นะครับ ก็ สบายดีนะท่านผู้ชม นานๆได้ออกงานนะครับ อืม แค่มี จังหวะเพลงนะครับเข้ากับการ <laughs> โยกหัวของพายป๋องด้วย นะครับตรงนี้จะเป็นเสียงกันตรึมนะครับ แบบโบราณนะครับ เออ ดูดิ เต้นตามจังหวะนะครับ นะครับ อืมน่ารักน่ารัก นะครับอ่ะส่วนพายเอกสิทธิ์ นะครับนี่ ภาพมันอาจจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่า มันค่ำแล้วเนาะนะครับ นี่ ก็ เป็นงานแรกของปี นะครับเพราะว่าพ่อพลายเพิ่งหายตกมันนะครับอันนี้เป็นงานแรกของปี นะครับ แต่ก็มา กับครอบครัวโอ้ย เป่าลมขออาหารกินนะครับ พี่ต้อมเอาอ้อยหน่อยอ้อยหน่อย นะครับ ไม่ได้ใจว่าตรงบริเวณนี้มีกี่งานนะครับ ก็ โอ้ดูดูดูโยกหิวกิน ก็หายตกมันนะครับวันนี้มาออกงาน สามเชือกนะฮะ ก็จะมีพายเอกสิทธิ์พายป๋องพังถุงเงินนะครับ โอเค นะครับ บรรยากาศก็ สบายสบายมากเลยนะฮะก็อากาศไม่ได้ร้อนนะครับ ไม่ได้หนาวมากนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูรอบข้าง นุควานต้อมนะครับ น้องถุงเงินนะครับ นี่ส่วนนี้พี่ป๋องนะฮะ อยู่ติดติดกันนะแต่พี่ป๋องนี่ จะแอบไปอยู่ในป่าหน่อยนะครับ ส่วนน้องถุงเงินก็มายืน ให้เห็นพ่อนะครับ เพราะว่าจะได้อุ่นใจเนาะนะครับ ส่วนพลายเอกสิทธิ์นะครับ ก็ได้ เขาเรียกว่า เนินเนินใหญ่โคกโคก โคกฮะเขาเรียกภาษาลาวเขาเรียกว่าโคกนะฮะ ก็จะมีต้นข่อยต้นอาหารการกินก็มีนะฮะนะ กินอิ่มแล้วนะครับตอนนี้ โอเค นะครับอันนี้ก็มาอัปเดตนะครับว่าเราอยู่อำเภอปราสาท นะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ก็ออกงานนะครับ ดีใจมากนะครับ <laughs> ดีใจที่มีงานนะครับเพราะว่านานๆได้ออกทีเนาะ อยากออกบ่อยๆนะครับ ท่านใดที่ พอจะมีงานให้น้องช้างนะครับให้หารายได้นะครับ เพื่อเลี้ยงครอบครัว นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อ่า ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ พวกเรานะครับในช่องควาญแสบ Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ